สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผู้ติดตามลูกคุณหนู ยู เค นะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์สดกันกับอาจารย์โจนะคะ ใครที่ได้ติดตามลูกคุณหนู ยู เค เนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยคงจะเคยผ่านหูผ่านตาผ่านหน้าอาจารย์โจกันมาบ้างแล้วนะคะรุ่นน้องแชมป์ตอนอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ที่มาเรียนปริญญาโทต่อที่อังกฤษนะคะอาจารย์โจเนี่ยจบเอ่อภาควิชาสถาปัตย์นะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยอยู่ที่ไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกับนางนะคะหลังจากที่กลับไปที่ไทยแล้วช่วงนี้เนี่ยชีวิตอู้มีอะไรหลายอย่างมากเพื่อนๆค่ะแล้วที่สำคัญน้องเขาเพิ่ง move นะคะ ไปอยู่กับเอ่อ คุณว่าที่สามีนะคะซึ่งคบกันมาเป็นสิบปีเพื่อนๆตั้งแต่ตอนที่นางอยู่มหาลัยนะคะจนปัจจุบันสามสิบกว่าเพื่อนๆค่ะนะคะวันเวลาเร็วมาก นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาคุยกันสดๆเลยจ้าตอนนี้เขาไปอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่น้องขับสารแฟนออกไปเช่ากันออกไปอยู่ด้วยกันที่ อพาร์ตเมนต์หลังใหญ่นะคะอยู่ใจกลางกรุงเทพ อ่ะค่ะ รับสายไหมเอ่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลน้องโจ ไม่เห็นเลยอ่ะ
พี่สวัสดี
พี่ไม่เห็นเลยอ่ะ
นี่นี่นี่วิวน้องวิวน้อง
พี่ไม่เห็นเลยบอกว่าโจโกะ camera is off
อ้าวจริงเหรอ
เออ เห็นแล้วเห็นแล้ว อ่ะท่านผู้ชมเพื่อนๆค่ะ
เห็นวิวไหม
เห็นวิวไหมเอ่ย อ่ะ อุ๊ยสวยอ่ะ อ่ะโชว์ใหม่โชว์ใหม่โชว์ใหม่
เดี๋ยวกลับกล้องดีกว่าน่าจะง่ายกว่า
ชั้นที่เท่าไหร่เนี่ย
ประมาณนี้
ชั้นที่เท่าไหร่
อะไรนะ
ชั้นที่เท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
เลิศ อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะอาจารย์โจโกะ
นี่กลับมาอีกครั้ง
กลับมาอีกครั้งค่ะ
แล้วคือผมก็คือเน่ามากหน้าแบบว่า
อ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะไหนสวัสดีทักทาย เอฟ ซี กันหน่อยแล้วน้องโจนานๆเราจะไม่คุยกัน
โอ้สวัสดีค่ะดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ลูกคุณหนู ยู เค ทุกท่านนะคะก็ เอ่อไม่ได้เจอกันหลายเดือนแล้วเนาะหมายถึงไม่ได้มาออกคลิป่อะ
ใช่ ใช
มาหลายเดือนแล้วแต่ว่าติดตามหมดได้ได้เห็นหมดได้เห็นหมดนะคะขอบคุณมากสำหรับแฟนคลับที่ที่ถามถึงโจนะคะได้อ่านหมดทุกทุกคอมเมนต์เลยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ย้ายมาอยู่กับ ว่าที่คุณสามีนะคะหลังจากที่คบกันมาเป็นสิบปี สิบปีปะเกินสิบปีปะ
โอ้ก็ ใช่ใช่เข้าปีที่สิบแล้วค่ะพี่
โอ้ยอุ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 ้ยไอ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 
<laughs> อุ้ยอยากปล่อยผมเลยอะผมแบบเน่ามาก
อ่ะปล่อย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 
เรียวเรียว
อ่าพี่ถามหน่อยว่าช่วงนี้
ก็ดี
ช่วงนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างหลังจากที่กลับจากอังกฤษไปไทย
ก็ตอนนี้โจก็ ก็ยังเหมือนเดิมพี่ยังนิ่งๆยังแบบว่า อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทำธุรกิจอะไรก็ยังแบบว่าน่าจะแลดูน่าจะนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้ก็ณณตอนที่สัมภาษณ์ตอนนี้อังกฤษเออหมายถึงไทยอ่ะก็แทบจะแบบ เจอวิกฤตโควิดละโควิดละลอกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
กี่เดือนแล้วว่าหลังจากที่น้องโจกลับไทยมันหลายเดือนแล้วเนาะ
ก็ อุ้ยก็ประมาณสี่เดือนสี่เดือนได้แล้วค่ะสี่เข้าเดือนที่ห้าแล้วพี่
เร็วเนาะวันเวลาเร็วมาก
ใช่เร็วเร็วมากเร็วมาก
แล้วแล้วตอนนี้น้องโจทำงานอะไรอยู่หลังจากที่กลับไป
ตอนนี้หลักๆก็มีแค่งานสอนที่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 ทองหล่อนั่นแหละพี่ก็ยังแบบยังอยู่แค่นี้อะไรเงี้ยที่เหลือก็จะที่เหลือยังไม่มีอะไรเลยเหมือนแบบว่ายังไม่รู้จะทำอะไรหรืออะไรยังไงก็คิด ยังแบบว่ายังไม่รู้จะทำอะไรเลยอะไรเงี้ย
<laughs> ตอบตรงมากค่ะ <laughs> ไม่แต่ว่าพี่ถามหน่อยว่าเราดูดูแล้วสถานการณ์ที่ไทยเป็นยังไงเพราะว่าน้องก็ผ่านประสบการณ์เอ่อในการเดินทางมาหลายประเทศเหมือนกันน้องว่าตอนนี้สถานการณ์ที่ไทยเป็นยังไงบ้าง
จะว่าตอนนี้โอเคแหละมันก็มันก็อยู่ในช่วงแบบช่วงที่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคแล้วแหละถ้าเทียบกับแบบตอนโจกลับมากลับมาแรกๆอะไรเงี้ยตัวเลขมันก็มันก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่า เปรียบเทียบกับอย่างแบบอังกฤษที่โจเคยอยู่ก่อนที่จะมาตรงนี้อะไรเงี้ยโจว่ามันมันสำหรับโจโจโจเฉยๆอะไรเงี้ยเพราะโจแบบโจว่าโจผ่านตรงที่ตัวเลขประเทศที่ตัวเลขเยอะมากจนแบบว่านั่นเราไงโจก็เลยแบบ ชิลๆอะไรเงี้ยแต่ถามว่าก็มีมีระวังแบบในการใช้ชีวิตไหมก็ก็ก็ระวังมากขึ้นอะไรเงี้ยใช้ชีวิตให้มีสติไม่ประมาทอะไรเงี้ยค่ะพี่
อืม ใช้ชีวิตอย่างมีสติใช่ไหม
ใช่
สติ
หลักๆก็คือเราเราอ่ะตัวเราอ่ะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมันก็คงอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ถึงขนาดเลวร้ายอะไรเงี้ยเพราะโจเชื่อว่าโจก็ค่อนข้างจะแบบดูแลตัวเองดีอะไรเงี้ยแต่เราก็เป็นห่วงแบบผู้ใหญ่คนที่เราแบบรักอะไรเงี้ยพ่อแม่เราครอบครัวเราอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรเงี้ยผู้สูงอายุที่เราแบบที่เรารู้จักอะไรเงี้ยจะค่อนข้างห่วงมากกว่า
อืมอืม อืมโอเคนี่วันนี้พี่มีประเด็นคำถามน้องโจ ในเมื่อน้องเนี่ยเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่กับว่าที่สามีนะคะอ่ะพี่ถามหน่อยในเรื่องของเออมันช่วงนี้มันก็จะมีกระแสนะคะที่โซเชียลมีเดียที่บอกว่า เป็นสาวประเภทสองเป็นเพศที่สามอยู่ที่ไทยมีความสุขที่สุดแล้วจริงหรือไม่ขอคำตอบค่ะตรงๆค่ะ จากประสบการณ์ของตัวน้องเองค่ะ ไม่ต้องตอบอวยใครนะคะ
โจว่าโจก็ยังตอบโจก็ยังยืนยันคำเดิมนะโจก็ว่ามันก็ไม่ไม่ได้แบบมันก็ยังไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรเดี๋ยวหรือจะตอบกลางๆก็ไม่ได้
ตอบตามตรงเลยตอบตามตรงไม่ต้องอวยใคร
โจก็ว่ายังไม่เห็นด้วย ถ้า ถ้า ถ้าให้ ถ้าคำถามว่าแบบมีความสุขมากที่สุดไหมโจก็ยังตอบว่าไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นน่ะไม่ไม่ได้ไม่จริงอ่ะ
หรอ
คือถ้า คือถ้าให้เปรียบเทียบเหมือนแบบโจโจโจ โจตอนนี้สะอาดตีไปย้อนไปสามสิบปีที่แล้วเราก็เจอคนนู่นคนนี้บูลลี่เจอเหตุการณ์อะไรเงี้ยมันเจอมาหมดแล้วแต่ถ้าถามมาสถานการณ์ทุกวันนี้เลยนะปัจจุบันอะไรเงี้ยโจว่าโอเคแหละบ้านเราก็มีการเขาเรียกอะไรอ่ะ เปิดมากขึ้นในแง่ของว่าเออทุกคนก็เป็น
คนยอมรับมากขึ้น
ใช่ถามว่ายอมรับมากขึ้นไหมก็ยอมรับในระดับหนึ่งแต่ถามว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นไหมก็ไม่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอจะเห็นได้ว่าคนมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่าง อย่างแบบว่าถ้าเป็นแบบเป็นเพศที่สาม LGBTQ อะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวของตัวเองได้ได้ชัดเจนมากขึ้นอะไรเงี้ยแม้กระทั่งดาราไทยบ้านเราที่ที่ล่าสุดเขาก็เพิ่งแบบว่ายอมรับหมายถึงว่ายอมรับตัวเองว่าตัวเองก็เป็น LGBTQ อะไรเงี้ยเขา
ใครอะดาราไทยคนไหน
ก็ก็เขื่อนเขื่อน เคโอติก อย่างเงี้ยพี่ที่เขาเรียนปริญญาเอกอยู่ที่อังกฤษอย่างเงี้ยพอเขากลับมาอยู่ที่ไทยนะตอนเนี้ยก็คือเขาก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยจะว่า
อ๋อ อ๋อ
จะว่ามันก็จะเห็นได้ชัดว่าเวลาแบบในในโซเชียลของเขาเองจะเห็นว่าแบบ เขาก็จะพูดเหมือนกันว่าเออในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงไงบ้างอะไรเงี้ยจะว่าทุกคนทุกคนที่เป็นที่เป็นแบบ LGBTQ อ่ะตัวว่าก็ต้องเจอเรื่องราวคล้ายๆกันหมดอะไรเงี้ยแต่อยู่ที่ว่ามากหรือน้อยอะไรเงี้ยอย่างที่เคยบอกไปว่าโจอาจจะโชคดีในแง่ว่าพอ โจไปเรียนสายศิลปะเรียนพวกสายงานออกแบบอะไรเงี้ยตั้งแต่ ตั้งแต่เรียนจนถึงทำงานโจยังไม่ได้เจอเอฟเฟกต์ถึงขนาดแบบหูเลวร้ายที่สุดเท่ากับคนที่ทำงานอาชีพสาขาอื่นๆอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดก่อนปีที่แล้วมาที่โจเจอ ในในฟีดในในข่าวของ Facebook ข่าวหนึ่งที่แบบเป็นเป็นเขาเรียกอะไร เป็นเป็นสาวประเภทสองแต่น่าจะยังไม่ได้แปลงเพศมาที่ไปทำงานอยู่ที่ได้เข้าไปทำงานอยู่บริษัทหนึ่งในห้างใหญ่ของบ้านเราอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเจอหัวหน้าของเขาเองบอกว่าเวลาจะเข้าห้องน้ำต้องให้เข้าห้องน้ำชายถ้าจะเข้าห้องน้ำพนักงานแต่ถ้าจะจะเข้าห้องน้ำผู้หญิงต้องไปเข้าห้องน้ำของของลูกค้าอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เห็นได้ชัดว่ามันคือการแบ่งแยกแบบ แบ่งแยกชัดเจนอะไรเงี้ยในการใช้ชีวิตของของคนอะไรเงี้ย ถึงบอกว่ามันก็ถ้าให้โจพูดสรุปโดยรวมก็คือมันก็ยังไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกอะไรเงี้ยโจว่ามันก็คงอาจจะดีขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าโจไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะดีถึงขนาดแบบขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคแหละมันก็เห็นการเปลี่ยนแปลงการพัฒนามากขึ้นที่มันมีการยอมรับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องต้องเข้าใจก่อนเลยคือโจว่าหลักๆแล้วว่า
อืม
มันต้องมันต้องปรับที่ mindset ของคนก่อนเลยสิ่งแรกอะไรอย่างเงี้ย
พี่ถามหน่อยจากประสบการณ์ตอนที่น้องมาอยู่อังกฤษน้องคิดว่าคนที่นี่ เป็นยังไงในฐานะที่น้องเป็นสาวสองเนี่ย เป็นผู้หญิงข้ามเพศเนี่ยพอน้องมาอยู่อังกฤษเนี่ย
โจ โจว่าโจอาจจะโชคดีหนึ่งคือด้วยความที่โจอาจจะคนภายนอกที่อยู่ตรงนู้นนะเขาไม่ได้รู้ว่าโจเป็นเพศอะไรอย่างเงี้ยพี่และอาจจะอย่างนึงคือเขาไม่ได้มาสนใจแล้วว่าเราเป็นเพศอะไรอะไรเงี้ยเหมือนประมาณว่าไม่ มันอาจจะโจอาจจะโชคดีตรงที่โจไม่เคยเจอ question เหมือนถามแบบเฮ้ยตกลงยูเป็นเป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่ปกติโจก็จะแบบไม่มีใครมานั่งถามแล้วแล้วก็เหมือนมันก็เหมือนเราใช้ชีวิตปกติเป็น
มันคือมาพี่ว่ามันคือ mindset ของคนที่เนี่ยเขาจะไม่สนว่าหล่อนเป็นเพศอะไรเขาจะสนมองคือคือ คือเขาก้าวข้ามตรงนั้นมาแล้วแต่ที่ไทยเราก็ยังมีคนบางคนที่ชอบถามอยู่ว่าเป็นเพศอะไรเป็นอะไรผ่าหรือยัง
ใช่ ใช่ซึ่งมันเหมือนแบบโอ้โหเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ แล้วฉันจะเป็นอะไร
personal สุดๆ personal สุดๆอะเนาะ
เออมันเหมือน โอ้มันเหมือนแบบเราเราเป็นอะไรแล้วทำไมวะแล้วคือยังไงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมพี่เหมือนแบบสมมติมาเป็นเพื่อนรู้จักกันใหม่แล้วแบบฉันเป็นอย่างนี้แล้วคือยังไงอะไรเงี้ยจะเลิกคบหรอหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบคนไทยก็ยังมีการแบบถามอะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย
พี่ พี่จำได้ที่น้องบอกตอนที่น้องเพิ่งกลับไทยแล้วน้องไปเที่ยวอะไรแล้วทีนี้มีคนเดินเข้ามาถามเล่าดิ
เออเออปาร์ตี้ไปปา เออไปปาร์ตี้อันหนึ่งแบบเพื่อนเพื่อนสนิทชวนไปเป็นเหมือนแบบเป็นปาร์ตี้แบบเขาเรียกอะไรต่างชาติที่ทำงานในไทยอยากแบบ make friends อะไรเงี้ยเราก็ไปกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอเหมือนแบบเราไปถึงงานก่อนแบบ ค่อนข้างเร็วกว่านิดนึงเลยแบบต้นต้นงานที่เขาเปิดอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนอีกเพื่อนสนิทก็ไปแต่งตัวของเขาเราก็นั่งอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเราก็มีมีคนนึงแบบว่าเดินเข้ามา ทักเราอะไรเงี้ยแบบเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยก็หันมาถามเราคำแรกว่าแบบเออขอโทษนะคะไม่ทราบว่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่าคะแล้วเราก็แบบ เพื่ออะไรคำถามเนี้ยคือต้องการอะไรอะไรเงี้ยแม้กระทั่งแบบโจมาเล่าให้แฟนโจฟังแฟนโจยังแฟนโจยังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ
แฟนโจโมโหเลยแฟนโจฟังบอกว่าแล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคำกับปาร์ตี้ตรงนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยแฟนโจบอกนี่ถ้าพี่อยู่ตรงนั้นพี่ก็จะด่าไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแฟนโจก็บอกเลยบอกว่าต่อไปให้จำไว้เลยนะถ้าใครมาถามอย่างนี้ด่ากลับไปเลยอะไรเงี้ยคือไม่ต้องมาเกรงใจกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต่อไปน้องโจถ้าพี่ถ้าพี่แนะนำต่อไปเปิดหลีให้ดูเลยค่ะ <laughs> เปิดหลีให้ดูเลยค่ะ เปิดหลีให้ดูเลยค่ะ
เออคือเราไม่เข้าใจไม่เข้าใจว่าไม่เข้าใจว่าเราเรารู้ไปแล้วได้อะไรอะไรเงี้ยในในส่วนที่แบบรู้ว่าเราเป็นเพศอะไรหรืออะไรอะไรเงี้ยอย่างที่บอกไปว่าว่ามันก็คือทุกๆคนมันก็คือมนุษย์คนหนึ่งอะพี่ ไม่โจว่าด้วยความแบบเอาง่ายๆโจกับพี่แชมอย่างเงี้ยโจเชื่อว่าฝรั่งอะ ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นเพศอะไรถูกป่ะ
ถูกต้อง
เพราะว่าด้วยความที่แบบโอเคเราก็เราเราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราก็ค่อนข้างมีความสวย
โอ้ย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  เออแต่น้องสวยจริง
เฮ้ยเดี๋ยวดราม่าหรือเปล่าไม่ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าพูดกันตามตรงเราก็เนียนดีกันนะใช่ป่ะแล้วฝรั่งเนี้ยเขาเขาแบบเขาเรียกอะไรอะผู้หญิงฝั่งแบบ
ใช่ใช่
western อย่างเงี้ยเขาก็จะมีความตัวใหญ่กว่าคนเอเชียอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยแบบ
ถูกต้อง
สาวประเภทสองฝั่งเอเชียจะค่อนข้างได้เปรียบอะไรเงี้ยอืมมันก็เลยเหมือนประมาณว่าถ้าพูดง่ายๆคือเราเราจะว่าเราไม่ว่าจะใครก็ตามอ่ะที่แต่งหญิงอะไรเงี้ยจะค่อนข้างแบบถือว่าเนียนดีกว่าอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแบบพอไปใช้ชีวิตอยู่อีกอีกอีกซีกหนึ่งของของของโลกอะไรเงี้ย
ไม่แต่ก็ยังมีนะบางคนที่ถึงแม้ว่าอยู่ต่างประเทศก็จริงแต่ก็คือยังไม่เข้าใจในความหลากหลายของคนแล้วก็ไม่ยอมรับในความหลากหลายทางเพศของของคน
อ๋ออ๋อใช่ใช่มีมีโจว่า
มีนะมีนะพี่เคยเจอนะคนไทยที่มาอยู่ต่างประเทศบางคนน่ะ
โจว่าทุก อ๋อโจว่าจริงๆอ่ะทุกๆคนในประเทศเออเขาเรียกอะไรทุกๆประเทศอ่ะมีแหละพี่คนที่เป็นแบบเขาเรียกอะไร conservative อ่ะ
อ่า mindset เดียว
ทุกอย่างมันจะเป็นตามคำลองทองอะไรนะตามครรลองคองธรรมอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าโอเคเหมือนโจ
เออ
เราเคยได้ยินเพื่อนพูดให้ฟังว่าเออจริงๆแล้วแบบอย่างอังกฤษก็ยังมีอยู่คนที่แบบว่า conservative ผู้สูงอายุ
มีมันมี ใช่บางคนบางคน
มากๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็ยังจะยอมรับไม่ได้กับคนที่เป็นแบบคนที่เป็นเพศทางเลือกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืมแต่ว่ามันมีมันมีหมดทุกมันมีหมดทุกนั่นแหละ
มันมีทุกที่แต่ว่าบาง <coughs> กะมันขึ้นอยู่กับการวางตัวเนาะของแต่ละคน
คืออ่าใช่โจว่าหนึ่งก็คือตัวของคนที่เป็นเพศทางเลือกเองก็ต้องรู้จักการแบบวางตัวต่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยโอเคแหละไม mindset ของคนส่วนใหญ่จะมองว่าเหมือนเพศของเพศทางเลือกก็จะเป็นแนวแบบตัวตลกแบบสร้างความสนุกความเฮฮาแล้วก็จริตจักร้านก็จะโอเวอร์เกินผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบถามว่ามันมีไหมมันก็มีคนที่แบบใช้ชีวิตแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่โอเคเราอย่างถ้าเราถ้าพูดในถึงของเคสเราเองอย่างโจอย่างเงี้ยโจก็จะเฉยเฉยโจโจเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรกระโตก อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถามว่ามีความสนุกไหมก็เราก็เราก็เราก็สร้างความสนุกให้คนได้อะไรเงี้ยแต่เราก็จะไม่ใช่ feel ที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้ feel ที่แบบเออคนแบบคิดว่าภาพคนที่เป็นก้อนเนี้ยจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกคนอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะอืม อืมอืมอืม แล้ว <coughs> อ่ะพี่ถามคำถามสุดท้ายว่า เออณ moment นี้เนี่ยน้องโจจะได้แต่งงานกับเอ่อ ว่าที่คุณสามีแล้วในฐานะที่น้องเป็น เพศทางเลือกเป็นสาวเขาเรียกว่าอะไรเป็นเอ่อ ผู้หญิงข้ามเพศเนี่ยน้องมองว่ายังไงความรู้สึกนู่นนี่นั่นอยากให้ประเทศไทย มีกฎหมายการจดทะเบียนได้หรือไม่อะไรยังไง อ่ะพูดมาเลย
ก็จริงๆโจ จริงๆอ่าอย่างอย่างคู่โจอย่างเงี้ยแฟนโจเขาก็เห็นด้วยเขาก็อยากให้มันมีประมาณเหมือนประมาณว่าเออมันก็จะได้รองรับถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมัน โจว่ามันเป็นเรื่องเขาเรียกอะไร human right อ่ะแต่มันเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเป็นสิทธิของคนสิทธิผลประโยชน์ของคนมนุษย์คนหนึ่งที่ควรจะได้รับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ แต่งงานมีคู่ก็ต้องก็ต้องใช้โอเคจะใช้นามสกุลหรือไม่ใช้ก็ไม่ว่าแต่ว่ากฎหมายมันควรจะรองรับได้แล้วที่แบบว่าเออเป็นคู่ชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต่อให้สุดท้ายแต่งงานกันไปถ้ามันไม่ได้มีการแบบไม่ได้มีอะไรมารองรับตรงเนี้ยมันก็มันก็ไม่เกิดอะไรทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโจกับแฟนก็เห็นด้วยว่าจริงๆแล้วมันควรจะมีกฎหมายอย่างน้อยไอ้พรบคู่ชีวิตอะไรที่มันที่มันจะเริ่มต้นถามว่าถามว่าโอเคไหมที่เป็นจุดเริ่มต้นก็ก็โอเคแต่ว่าในหลายๆส่วน detail ที่มันถ้ามองลงไปเนี่ยจริงๆมันก็ยังไม่ค่อย work ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกสำหรับสำหรับคนกลุ่ม LGBTQ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วในบางท่านที่บอกว่าจะมาเรียกร้องอะไรได้แค่นี้ก็ดีอยู่แล้วน้องโจว่าไง
คือโจว่าคนเราอะ เมื่ออยู่จุดจุดหนึ่งที่ตัวเองไม่ได้มีผลกระทบเสียหายกับตัวเราอะก็จะไม่ได้มองตรงที่ความเสียหายของคนอื่นนั้นรุนแรงเท่ากับความเสียหายของรุนแรงเท่ากับตัวเราเข้าใจไหมพี่งงไหม
พี่เข้าใจพี่เข้าใจเออ
เออคือเหมือนประมาณว่าโอเค โจไม่รู้หรอกคนที่
มันไม่ได้เกิดขึ้นกับฉันประมาณนั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับฉันฉันจะใส่ใจทำไม
เออเออประมาณว่าคนที่ คนที่คนที่พูดอะโจไม่รู้หรอกว่าเป็นเพศอะไรอาจจะผู้ชายผู้หญิงในเมื่อแต่แต่อยู่ได้แบบการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ เต็มเต็มที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยในวันที่อยู่เกิดมาใช้ชีวิตปกติอย่างเงี้ยแต่แบบกลุ่มพวกเราคือแบบแทบจะเหมือนแบบโอ้โหก็คือเกิดการแบ่งแยกทันทีอะไรเงี้ยโอเคมันมันเป็นนานาจิตตังอยู่แล้วความคิดเห็นแต่แต่แค่อยากให้มองว่าโอเคว่า คนทุกคนมันมีเขาเรียกอะไรอะความเดือดร้อนของแต่ละคนนะโอเคมันมีความไม่เท่ากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เพียงแค่ว่าแต่เพียงแค่ว่าก็อยากให้นึกถึงเหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเราอะควรจะมีเอมพัตตีนิดนึงอะว่าทุกๆคนก็มีเขาเรียกอะไรมีความเดือดร้อนที่โอเคไม่เท่ากันแต่ว่าความเดือดร้อนของแต่ละคนก็มีความ ก็เกิดผลกระทบกับทุกคนน่ะเอาง่ายๆยกตัวอย่างอย่างโควิดอย่างเงี้ยที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เลยสถานการณ์ตอนเนี้ย
อืม
คือ ถ้าพูดกันตามตรงสวัสดิการบ้านเรามันก็ยังไม่ work อะไรเงี้ย ถามว่า คนที่มีเงินไปแล้วอะไรเงี้ยโอเคอันนั้นเขาเขาไม่ปลดผลกระทบอยู่แล้วนี่ถูกป่ะอาจจะกระทบบ้างในเรื่องธุรกิจเขาแต่ถามว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ได้ปกติมันก็ยังใช้ได้อะ แต่คนที่แบบอยู่แบบคนที่ยังต้องรับเงินเดือนรับเงินเดือนก็อาจจะมีผลกระทบเรื่องการลดเงินเดือนกันนู่นนี่แต่คนที่ทำงานรายวันเลยอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ต้องนึกถึงเขาว่าแบบโหเขาได้วันหนึ่งวันต่อวันสามร้อยสามร้อยอย่างงี้อยู่ดีๆเงี้ยสั่งปิดโดยที่แบบไม่มีกำหนดการอย่างเงี้ย แล้วหนี้เนอร์ที่เขาจะต้องมีจ่ายแต่ละวันแต่ละวันแต่ละเดือนอะไรเงี้ยตรงนั้นนะเขาจะไปเอามาจากไหนในเมื่อ ในเมื่อสวัสดิการมันไม่มีรองรับอ่ะในทางกลับกันมันก็เหมือนถ้าพูดเรื่องสภาพเพศอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องหัว top
คนละ topic อ่ะใช่ใช่อืมอืม
issue คนละประเภทกันเลยแค่นั้นแหละ คนที่คอมเมนต์ว่าได้แค่นี้จะเอาอะไรมากเพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าอยู่ถ้าอยู่พิมพ์คอมเมนต์มาอย่างเงี้ยอย่างนั้นน่ะให้เราเสียภาษีแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมล่ะจากร้อยหนึ่งที่เราจะต้องเสีย แต่ในเมื่อสุดท้ายแล้วเราเสียเท่ากับคนที่เป็นเพศปกติแล้วมันแฟร์หรอวะอะไรอย่างเงี้ยในเมื่อสุดท้ายแล้วเราก็หมายถึงว่า
อืม
ในเมื่อสุดท้ายแล้วเราก็ยังต้องจ่ายทุกอย่างที่เท่ากับคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่สิทธิผลประโยชน์ที่เราได้รับมันแทบจะแบบไม่ได้เท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแฟร์หรอกับการที่เหมือน you ไปซื้อแก้วซื้อน้ำสตาร์บัคแก้วนึง you จ่ายร้อยห้าสิบแต่แต่แต่ you แบบว่า อยู่อ่ะถ้าเทียบกันง่ายเหมือนเหมือนซื้อสตาร์บัคอย่างเงี้ยแบบร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ยแล้วถ้าแบบสตาร์บัคไม่ได้ใส่เป็นกาแฟสดที่เป็นแบบว่าราคาที่มันจะต้องขายเงี้ย you โอเคหรอ you ก็ไม่โอเค
อืมไม่น้องโจมันก็จะมีบางคนที่มี mindset แบบว่ามึงเสือกเป็นเองอ่ะใครให้มึงเป็นแบบเนี้ยมึงเป็นเองเป็นปกติไม่เป็นแล้วจะมาเรียกร้องอะไรมันจะมีน้องโจคนที่มี mindset แบบนี้
อ่ะโจโจถามกลับว่าแล้วทำไมคุณถึงชอบกินเนื้อแล้วคุณไม่ชอบกินไก่ล่ะคนเรามันมีสิทธิ์เลือกมีสิทธิ์เป็นได้คนเราอ่ะมีสิทธิ์เลือกที่จะเป็นแต่ว่าเลือกเกิดไม่ได้พี่เข้าใจไหมพอเราเกิดมาปุ๊บอะโจว่าคนที่เป็นเพศแบบเนี้ยเกิดมาปุ๊บก็มีความแบบเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วชัดเจน
อืม เราเกิดมาพร้อมกับจิตวิญญาณ
ใช่แต่ถามว่าเราอะเลือกที่จะหลังจากนั้นน่ะเราก็ต้องเลือกที่จะเราจะเป็นหรือใช้ชีวิตในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม นะคะอืมวันนี้น้องโจก็มาทักทาย เอฟ ซี แล้วนะคะพร้อมกับ <laughs> แสดงความคิดเห็นออกความคิดเห็นเยอะมาก นะคะท่านผู้ชมค่ะเอ่ออ่าก่อนปิดท้ายน้องโจฝากอะไรนิดนึง ถึง เอฟ ซี
ก็ ก็ณตอนนี้ก็ทั้งอังกฤษนะณสถานการณ์ตอนนี้เท่าที่โจรู้ก็คืออังกฤษก็ล็อกดาวน์รอบสองรอบรอบรอบที่เท่าไหร่แล้วโจไม่แน่ใจแต่ว่าก็ล็อกดาวน์แล้ว
รอบสามอ่ะทั้งทั้ง country ทั้งสหราชอาณาจักรรอบที่สาม
เออรอบที่สามแล้วประเทศไทยก็ตัวเลขก็ก็ขึ้นเรื่อยๆโจก็ฝากเรื่องว่าก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันดีๆนะคะแล้วก็นึกถึงเขาเรียกอะไรก็มี empathy ต่อคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยการจะใช้ชีวิตที่แบบโอ้จะไปหาใครอะไรเงี้ยก็ต้องดูก่อนนิดนึงอะไรเงี้ยว่าแบบ คนที่เราจะไปหาอะไรเงี้ยมีความเสี่ยงที่จะติดง่ายไหมอะไรเงี้ยเพราะเราก็ต้องอย่าลืมว่าบางทีตัวเราเองอาจจะเป็นพาหะนำโรคไปต่อต่อสู่คนอีกคนนึงได้อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็ดูแลเขาเรียกอะไรดูแลตัวเองดีๆค่ะเพราะว่าเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะเจอผลกระทบหมดแหละจากจากโควิดรอบนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่าทักทายเอ่อโจผ่านช่องพี่แชมนะคะโจก็เห็นตลอดว่าโจดูคลิปทุกวันเลยอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วก็มีที่ไทยด้วยบางท่านที่แบบว่าได้เจอน้องโจแล้วขอถ่ายรูปทักทาย
อ๋อใช่แล้วโจโจขอพูดผ่านฝากฝากช่องนี้ฝากตอนนี้ไปเลยว่าว่าพี่ที่เจอที่ที่ล่าที่โจเจอสองคนล่าสุดที่ที่ตอนโจนั่นน่ะขอบคุณมากนะคะโจโจจำได้หมดแล้วก็ประทับใจมากเลยค่ะแล้วก็แฟนคลับใครเจอโจก็ยินดีทักทายได้เสมอนะคะแต่โจอาจจะหน้างงๆหรือแบบอะไรก็อย่าถือสานะคะ
เนาะไม่ไม่หยิงเนาะไม่หยิงเนาะเข้ามาทักได้เลยนะ
ขอบคุณมากขอบ ได้ใช่เข้ามาทักได้เลยค่ะยินดีเสมออะไรอย่างเงี้ย
เนาะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกๆคนเลยกันน้องโจ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์มาทักทายกันเนาะพูดคุยให้สัมภาษณ์
ใช่ใช่ทุกคนโจ ได้ค่ะได้
อ่ะบ๊ายบาย เอฟซี
ถึง
หน่อยเร็ว
ถึง
คิดถึงคิดถึง
บ๊ายบาย
หวังว่ามีโอกาสจะได้เจอกันนะจ๊ะ
ใช่ใช
ที่ ยูเค
่ได้เจอกันอยู่แล้วค่ะแต่เมื่อไหร่แค่นั้นแหละ
ร้องเพลงรอไปก่อนพี่นั่งเกาหลีเกาหลีอยู่ในบ้านเกาหลีรอ